สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิดารัตน์ราชสิงห์ รายงานผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเอ็ด ข้อมูลการปฏิบัติหน้าที่ ด้านการจัดการเรียนการสอน ผลสัมฤทธิ์ของงาน การจัดการเรียนรู้ และการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน รายวิชาที่สอน ผู้เรียนนั้น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ธุรกิจโรงแรม พฤติกรรมนักท่องเที่ยว ภาษาอังกฤษเพื่อการโรงแรมและนักท่องเที่ยว การบริการอาหารและเครื่องดื่ม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า การตลาดเพื่ออุตสาหกรรมท่องเที่ยว งานแม่บ้านโรงแรม และงานสวนหน้าโรงแรมค่ะ
หนึ่งนะคะครูธิดารัตน์ราชสิงห์นะคะเราเจอกันในห้องเรียนอยู่แล้วเนาะมสี่มห้าก็มหกอาจจะไม่ค่อยได้เจอนะคะก็เลยอ่าขึ้นมา เกี่ยวกับพูดเกี่ยวกับเอ่อ beverage นะคะก็คือเครื่องดื่มนะคะแล้วก็การผสมเครื่องดื่มจะไม่ได้เจาะลงไปในส่วนของอาหารนะคะ ซึ่ง เดิมทีนะคะเราก็ ในส่วนของภาคการบริการอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยเราก็พอจะรู้จักกันมาบ้างแล้วนะคะว่าที่มาที่ไปเนี่ยมันคืออะไรนะคะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณนักเรียนทุกๆคนก่อนนะคะที่มานั่งรอเนาะเพราะว่าครูเตรียมวัตถุดิบนะคะอย่าง ในเรื่องของสูตรน้ำนะคะก็จะให้ทุกคนนะคะได้ลองชิมนะคะในสูตรที่เราคิดค้นขึ้นเองด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็มันเป็นอาหารไทยนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ น่าทำความรู้จักนะคะในส่วนของตรงนี้นะคะอันแรกนะคะ ที่ อาจจะอธิบายนะคะก็ก็คือเกี่ยวกับในส่วนของประเภทเครื่องดื่มเนาะซึ่งประเภทเครื่องดื่มที่เรารู้จักกัน ส่วนใหญ่ก็จะพูดว่าม็อกเทลกับค็อกเทล ทำความเข้าใจก่อนว่าค็อกเทลคืออะไรม็อกเทลคืออะไรนะคะ เด็กๆรู้ไหมว่าค็อกเทลคืออะไรคะ
ค็อกเทลคือเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ผสมค่ะ
แล้วม็อกเทลล่ะคะ
ที่เครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์
อ่าทีนี้เราจะรู้จักในคำศัพท์แบบนี้ซะมากกว่าว่ามีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ซึ่งใช่ค่ะมันคือสองประเภทด้วยกันนะคะซึ่งสองประเภทนี้นะคะก็คือในส่วนที่ไม่มีเขาเรียกว่าเป็นประเภทที่แบ่งทั้งมีแอลกอฮอล์และไม่มีแอลกอฮอล์แยกคำง่ายๆถ้าเรายังไม่รู้จักคำว่าค็อกเทลแล้วก็ม็อกเทล ถ้าไม่มีแอลกอฮอล์ยกตัวอย่างสักหนึ่งตัวอย่าง สองตัวอย่างก็ได้ ใครรู้จักบ้างยกมือหน่อย ไม่มีแอลกอฮอล์ก่อนไม่มีแอลกอฮอล์ยกมือยกมือ น้ำส้ม อะไรอีก กาแฟ ชา มีอะไรอีก ใคร ใครรู้
น้ำผลไม้
อ่าน้ำผลไม้ มีอะไรอีกคะ มีอะไรอีก ลองลองนึกสิ มองเห็นเรากินกันทุกวันเลย เรากินกันทุกวัน
น้ำ
น้ำเปล่า มีอะไรอีกคะ มีอะไรอีก
นมค่ะ
โซดานี่มีแก๊สเป็นส่วนผสม นม โอเค ชากาแฟ นม น้ำเปล่า เครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ผสมอยู่นะคะ ก็คือมองเห็นได้โดยทั่วไปก็คือสิ่งแรกที่เราจะมองก็คือน้ำเปล่า เพราะน้ำเปล่าก็คือไม่ผ่านกระบวนการใดๆทั้งสิ้น นอกจากการกรองอย่างเดียวนะคะ ผ่านน้ำธรรมชาติโดยไม่ได้มีการสกัดนะคะ ซึ่งถ้าตัวที่ไม่มีแอลกอฮอล์อาจจะมองไม่ค่อยเห็น เพราะว่าในโน้ตบุ๊กมัน มันไม่มีอะไรชูขึ้น ให้เห็นเนาะ ก็คือในส่วนของน้ำผลไม้นะคะ ที่พูดมาเป็นส่วนผสมเหมือนกัน แต่เราจะมีวิธีการเรียกนะคะ เป็นส่วนผสม แม้ว่าจะไม่ใช่แอลกอฮอล์ เอาผลไม้มานะคะทำนะคะ และเรียกว่าเกรนาดีนนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ตระกูลผลไม้ที่พูดมาล้วนแล้วจะไม่มีแอลกอฮอล์ยกเว้นหมักบ่มถึงจะเกิดเป็นเหล้าขึ้นมาได้นะคะ หรือว่าแอลกอฮอล์ขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของที่เราไม่ได้พูด มีคนที่บอกว่าชากาแฟ อีกอย่างหนึ่งที่เรากินกันทุกวันเลย
โอวัลตินค่ะ
โอวัลติน โอเค ขอบคุณมาก โอวัลติน
ชามุก
ชามุก เอาชามุกก็มา จะบอกว่ามันคือน้ำอัดลมที่มีแก๊สส่วนผสม มีเพื่อนตอบโซดา ที่ยังไม่ได้พูดถึงในส่วนของตัวนี้ อ่า ไม่ผ่าน อ่า การกลั่นเหมือนกัน ใช้แก๊สเป็นตัวกลางผ่านน้ำ จริงๆโซดาที่เราเห็นทุกวันนี้ แค่อัดแก๊สลงไป ไม่ผ่านกระบวนการใช้ขัดสีใดๆทั้งสิ้น น้ำบวกแก๊ส แค่สองอย่างจึงเกิดเป็นโซดา ผสมกับเครื่องดื่ม ถ้ามองภาพง่ายๆนะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องอัดแก๊สก็แค่กดแก๊สลงไป จากน้ำธรรมดามันจะกลายเป็นมวลแล้วก็บวกกับแก๊ส ซึ่งน้ำที่เรากินเป๊ปซี่โค้กนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ สีน้ำตาลบวกแก๊ส ได้สามอย่างนะคะ สามอย่างนี้ก็คือไม่มีแอลกอฮอล์เหมือนกัน แต่ที่เรากินเข้าไปดูนะ น้ำตาลหนึ่งหลัก สี แล้วก็แก๊สนะคะบวกกันแค่นี้เลยคือสามอย่างนะคะซึ่งสามอย่างนี้ นะคะ เมื่อกินเข้าไปปริมาณมากๆมันก็ทำให้เราเลย อาจจะอ้วนได้เพราะว่ามันมีน้ำตาลเป็นหลักแล้วก็สีเนาะ ประโยชน์ของอันนั้นแทบไม่มีเลยนะคะในส่วนของที่ไม่มี แอลกอฮอล์ผสมอยู่นะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นพวกนมแต่นี้สไลด์นี้ก็คือในส่วนของแอลกอฮอล์เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ถ้าเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ในภาพของนักเรียนที่รู้จักนี่คือมีอะไรบ้าง เหล้า เหล้าอย่างเดียวเลย
ไวน์
ไวน์เออมีอะไรอีกเบียร์
เบียร์ ลีโอ
ซึ่งเออลีโอจัดอยู่ในเบียร์ลูกประเภทของเบียร์สามอย่างที่เรารู้จักเนาะ อ่าซึ่งสามอย่างที่เรารู้จักเนี่ยก็ถือว่าเป็นขั้นต้นตั้งต้นนะคะซึ่งเหล้าในแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันออกไปอีกเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ส่วนใหญ่จะนำวัตถุดิบภายนอก ผลไม้ หรือพืชมันบางคนอาจจะบอกว่ามันเอาไปทำเหล้าได้ไหม มันก็คงจะแปลกๆแต่ทำได้นะคะ หรือตระกูลผลไม้เบอร์รี่ต่างๆก็สามารถนำไปหมักได้หรือองุ่นเนาะที่เราเห็นนะคะซึ่งผ่านกระบวนการกลั่นกรองหมักกลั่นกรองนะคะแล้วก็กรองซ้ำนะคะถึงจะได้เป็นในส่วนของ ตัวแอลกอฮอล์ออกมา แต่ละอย่างแต่ละประเภทเดี๋ยวคุณจะเจาะลงไปให้ว่ามีอะไรบ้างนะคะตัวแอลกอฮอล์นะคะส่วนใหญ่นะคะ เขาบอกว่า ถ้า มีแค่เหล้าอย่างเดียวส่วนผสมของเหล้าก็คือแค่เหล้าอย่างเดียวเลยจะไม่มีส่วนอื่นประกอบไปด้วยนะคะก็จะมีไวน์ด้วยนะคะแล้วก็ ขออภัย อ่ะอันนี้นะคะก็คือเขาบอกว่ามีทั้งการกลั่นนะคะแล้วก็ ถ้าในส่วนของผสมเครื่องดื่มเนาะเราจะเรียกกันว่าบาร์เทนเดอร์หรือว่า bartending ก็ได้นะคะใช้สองคำนี้ในคำจำกัดความแต่ว่าเราจะใช้ตัวบาร์เทนเดอร์เนี่ยเป็นหลักซะส่วนใหญ่นะคะ ต่อมา เหล้าแต่ละชนิดนะคะที่จะบอกนะคะเหล้าแรกเลย สิ่งแรกที่เรารู้จักหรืออาจจะยังไม่รู้จัก ขออธิบายในส่วนของแต่ละชนิดก่อนเลยกันอาจจะไม่มีตัวขวดจริงมาให้ดูแต่ว่าภาพด้านข้างนี้นะคะก็คือกระบวนการนะคะก่อนที่จะเกิดเหล้านะคะ ซึ่งวัตถุดิบของเหล้ารัม นะคะเขาบอกว่า มีส่วนประกอบหลักๆนะคะก็คือแค่สองอย่างด้วยกันนะคะมีน้ำตาลบวกกับอ้อยนะคะอ่ะพูดแค่นี้ก็คือน้ำตาลบวกอ้อย ยังไม่เกิดเหล้าเลยทำยังไงให้เกิดกระบวนการเหล้านะคะภาพทางซ้าย มือของครูเนาะก็คือจะเป็นในส่วนของการกรองนะคะ เพราะเราต้องบางที่เขาบอกว่าต้องเอาไปต้มก่อนผ่านกระบวนการร้อนอ่ะใช่ เพราะว่าเราต้องนำ ทั้งสองอย่างนี้มาบวกด้วยกันนะคะทั้งอ้อยและน้ำตาลซึ่งจริงๆแล้วอ้อยมันก็คือน้ำตาลอยู่แล้วอะ แล้วทำไมมันต้องเอามาบวกกันนะคะเพราะว่ามันจะให้ความหวานเพิ่มยีสต์เข้าไปนะคะถ้าเป็นการหมักนะแต่ถ้าเป็นการกรองล่ะเอาไปต้มนะคะ แล้วผ่านกระบวนการความร้อนเนาะแล้วก็กรองซ้ำกลับไปกลับมาจึงเป็นเหล้าลำนะคะและก็ได้เป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะเพราะว่า ถ้า การกรองน้อยเหล้าหรือน้ำตาลที่นำมาเป็นสีน้ำตาลเข้มส่วนที่กรองออกมาจะได้เป็นสีน้ำตาลอ่อนซึ่งอันนี้จริงๆแล้วจะเป็นแค่สีขาวเนาะถ้าเห็นอย่างนี้เนาะ ก็คือเกิดจากการกรองซ้ำไปซ้ำมาหลายๆครั้งนะคะ แต่ถ้า เหล้าแต่ละชนิดขึ้นอยู่กับวัตถุดิบที่นำมาใช้นะคะอันนี้เรียกว่าเหล้าลำเนาะ อ่าต่อไป อ่าตัวนี้เรียกว่าวอดก้านะคะจะเป็นตัวเดียวกับอันนี้ที่เอามาโชว์ในรอบนี้นะคะซึ่งตัววอดก้านะคะก็คือใช้คำว่าน้ำน้ำในที่นี้ก็คือแต่เรานะคะใช้น้ำนะคะบวกกับธัญพืชนะคะหรือวัตถุดิบที่บริสุทธิ์หมายถึงว่าเอาน้ำมาช่วยเลยนะคะไม่มีแก๊สเข้ามาเลยนะคะก็คือใช้น้ำบวกกับในวัตถุดิบคือพืชนะคะที่นำมานะคะแล้วก็เอามากลั่นนะคะในอุณหภูมิที่หนึ่งร้อยเก้าสิบองศานะคะต้องสูงมากๆนะคะแล้วก็สกัดออกมานะคะแล้วก็กรอง กันกรองออกมานะคะแล้วก็กรองซ้ำเหมือนเดิมนะคะถึงจะได้เป็นสีแบบนี้นะคะแล้วก็ ถ้า อยากให้ มีรสชาติ มากขึ้นเข้มขึ้นก็หมักนานๆนะคะแล้วก็ผ่านความร้อนในระยะที่อุณหภูมิในระยะที่เหมาะสมและก็อุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะทั้งคู่ควบคู่กันนะคะเพื่อที่จะให้เกิดชนิดของเหล้าขึ้นนะคะ อย่างตัววอดก้าที่นำมานะคะเพราะว่ามันมีส่วนผสมของน้ำเป็นหลักนะคะแล้วก็วัตถุดิบที่เป็นจากพืชนะคะที่เป็นแบบนี้เนาะ น้ำออกมาก็จะได้แบบลักษณะใสแบบนี้เลยแต่ กลิ่นจะไม่มีนะคะบางชนิดกลิ่นจะแรงฉุนลงคอ มีกลิ่นลงท้องมีไอที่จมูกหมายถึงกลิ่นขึ้นพุ่งที่จมูกนะคะแต่สำหรับตัวที่เป็นวอดก้านะคะจะไม่มีกลิ่นนะคะเพราะว่าน้ำเป็นส่วนผสมหลักบวกกับวัตถุดิบที่รองลงมาคือวัชพืชเอ่อวัชพืชเอ่อเกี่ยวกับพืชวัชพืชก็คือหญ้าเนาะขออภัย เกี่ยวกับพืชนะคะที่นำมาบวกผสมบางคนบอกว่าใช้มันสำปะหลัง แต่มันจะมีบางอย่างนะคะที่สามารถบวกผนวกกันนะคะเข้ากันบางอย่างก็ไม่เข้ากันแต่มันเกิดวัตถุดิบเป็นเหล้าได้นะคะ ต่อไปอันนี้เราจะเห็นในที่แผนกเนาะหมวกแบบนี้ลองเดาซิมาจากประเทศอะไรเป็นหมวก
เม็กซิโก
โอ้โหอันนี้รู้แล้วแหละไม่ต้องเดาก็รู้นะคะเราเรารู้มาอยู่แล้วนะคะซึ่งอของเม็กซิโกนี้นะคะก็คือเป็น ใครรู้ชื่อ ยกมือ ชื่อชื่อ ชื่อมีใครรู้ชื่อบ้าง ยกมือ หมวกเม็กซิโกมาแล้วใครรู้ชื่อบ้าง
ตะ ตะกีล่า
เออเตกิล่านะคะซึ่งในส่วนของเตกิล่านะคะเขาก็จะเป็น เหล้าสีขาวเหมือนกันแต่ก็ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบหรือการหมักนะคะพืชเหมือนกันนะคะแล้วก็ใช้นะคะในส่วนของผสมของ การนำวัตถุดิบนะคะของเขานะคะมาบวกกันนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่นะคะนิยมตัวเม็กซิตัวหมวกเม็กซิโกแบบนี้เนาะของคนที่นี่นะคะเขา เขาเรียกว่าอะไรเขาแนะแนะนำให้กินเป็นช็อตช็อตในที่นี้ก็คือแก้วเล็กๆอ่ะแก้วเล็กๆแก้วช็อตนะคะสั้นๆประมาณแก้วนี้ แก้วนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งช็อตประมาณนี้นะคะแต่ว่าเติมไม่เต็มนะคะ อ่ากลิ่นค่อนข้างที่จะแรงกว่าตัววอดก้านะคะ อ่าเพราะว่าของเขาเองเนี่ย ตัวของเขาเองนะคะคือเขาจะมีกลิ่นแล้วก็มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์นะคะซึ่งจะแตกต่างจากตัววอดก้าเนี่ยค่อนข้างที่จะมากแล้วก็ส่วนใหญ่คนที่ทานที่นู่นนิยมเนาะส่วนใหญ่จะเป็นคนที่สูงอายุหมายถึงว่าเพราะว่าอากาศหนาวเหล้าทำให้อุณหภูมิร่างกายลดลงนะคะแล้วก็ทำให้ใช้ชีวิตได้หมายถึงว่าถ้าอย่างบ้านเราสภาพอากาศอย่างบ้านเราก็คือร้อนถ้าเรากินเหล้าเข้าไปอีกมันก็จะร้อนมันจะขับความร้อนออกมาจากทางผิวหนังเป็นเม็ดเหงื่อนะคะหรือจะขับออกมาทาง ปัสสาวะแทนมันจะเป็นแบบนี้แต่คนที่นู่นก็คือเขาจะต้องทำงานไปด้วยเขาอาจจะไม่มีเครื่องกระตุ้นแรงนะคะเขาก็เลยใช้เป็นตัวเหล้าอันนี้เนาะ มาสังเกตจากคนอีกทีนึงนะคะแล้วก็สามารถทำงานได้นะคะบ้านเราเป็นพลังใบที่นู่นไม่ใช่พลังใบนะคะที่นู่นก็จะเป็นใช้เหล้าดับความหนาวนะคะแล้วก็อุณหภูมิในร่างกายเราก็จะลดลงแล้วก็ทำให้ใช้ชีวิตได้หมายถึงว่าถ้าเสื้ออย่างเดียวมันคงไม่พออย่างนี้เนาะ อันนี้ก็มีในที่แผนกเหมือนกันแต่ส่วนใหญ่จะอ่านด้านบนเป็นเมริเดียนเนาะจริงๆเป็นตระกูลบรั่นดีนะคะซึ่งอันนี้นะคะก็ ถ้าให้ท่องง่ายๆเลยจินลัมวอดก้าเตกิล่าบรันดีวิสกี้มีแค่หลักๆประมาณนี้ลองลองลองสิจิน
จีน วอดก้า
จินลัม
จิน รัม วอดก้า เตกิล่า บรั่นดี วิสกี้
มีแค่หกชนิดที่หมายถึงจะยกตัวอย่างในรอบนี้ นะคะซึ่งตัวบรันดีนี้นะคะจริงๆแล้วก็ทานเป็นช็อตได้เหมือนกันหรือ on the rock ก็ได้นะคะซึ่งถ้า on the rock จะเป็นแก้วลักษณะเป็นแบบนี้แต่ว่าจะใหญ่กว่านี้นะคะ แก้วแบบนี้แต่สูงกว่านะคะเป็นแก้วล้อมเนาะแล้วก็น้ำแข็งก้อนใหญ่หรือเป็นรูปหัวกะโหลกน้ำแข็งรูปหัวกะโหลกก็ได้หรือแก้วหัวกะโหลกก็ได้นะคะแล้วก็ใส่ลงไปในนี้เนาะแล้วก็เติมไปแค่หนึ่งออน double double shot สองออนนะคะเติมลงไปสองออน บีบ เลมอนหรือส้มลงไปแค่นั้นแล้วก็พร้อมดื่มได้เลยพร้อมคนได้เลยแต่ใช้แบบนี้นะคะของตัวบรันดี ซึ่งรสชาติเหล้าจะแตกต่างกันออกไปนะคะซึ่งจะไม่เหมือนกันกระบวนการของบรันดีก็คือการหมักซะส่วนใหญ่และจะได้สีออกมาเป็นสีน้ำตาลนะคะเพราะว่าวัตถุดิบแตกต่างกันนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือวิธีการของเขาเนี่ย ดม กินก่อน แล้วก็ เทส รสชาติ รสชาติเอาจริงๆสัมผัสลิ้นของคนเรามีกี่รสชาติคะ
สาม
สาม
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
หวานขม
อะไรนะ
หวานเค็ม
อ่ะมีเผ็ดอ่ะอ่ะเผ็ด
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวเปรี้ยวไม่เปรี้ยวเปรี้ยว
เปรี้ยว หวานขม
ขม
จืด
เออจืดรสชาติเราจะไม่รับรู้เผ็ดไม่มีเป็นรสชาตินะคะ คนไทยเข้าใจใหม่นะคะเผ็ดไม่เป็นรสชาติเผ็ดเป็นความ เป็นความรู้สึก ไม่ใช่รสชาติ ทำความเข้าใจใหม่เผ็ดไม่ใช่
รสชาติ
รสชาติเป็นความรู้สึกที่ พริกกระทำกับลิ้น และต่อมน้ำลาย จึงทำให้เกิดการแสบร้อน ของ สิ่งที่กินเข้าไป จึงทำให้เผ็ดปากเบลอ ขอบปากด้วยนะคะไม่ใช่จำเป็นแค่ รสชาติอย่างเดียว หลักๆเลยขม สัมผัสได้แน่นอน เปรี้ยว หวาน
เค็ม
และเค็ม มีแค่นี้นะคะ ที่เหลือไม่จัดเป็นรสชาตินะคะ จืดไม่จัดเป็นรสชาตินะคะเพราะว่าลิ้นสัมผัสได้แบบนั้นนะคะ ส่วนใหญ่เลยที่สัมผัสได้อันดับแรกเลยถ้าเรากินเข้าไปสักอย่างหนึ่ง ต่อมรับรู้ของลิ้นเปรี้ยวถ้ากินมะนาว จี๊ดที่สุดเลยแล้วกินไปเรื่อยๆหวานจะค่อยๆตามมา อันเนี้ยคือรสชาตินะคะที่มันเกิดจากตัวที่เรากินเข้าไป นะคะ มีอะไรอีกเค็ม อันนี้จัดเป็นรสชาติ เพราะ รับรู้จากรสที่สัมผัสโดยตรงนะคะ ขมพูดไปแล้วเนาะเมื่อกี้ ปีอ่าขมเหลือขมแล้วขมสัมผัสแรกส่วนใหญ่นะคะของคนเราก็คือลิ้นที่เมื่อรับประทานหมายถึงว่ารับประทานของที่มันไม่มีรสชาติขมแต่มันทำให้ลิ้นขมได้ลองไม่สบายดู แล้วถ้าทานยาเยอะๆมันจะกลับมา จากลิ้นสิ่งอื่นจะไม่ได้อาจะไม่รับรู้สิ่งแรกที่จะรับรู้ก็คือความขม นะคะ แล้วก็ ความขม ไม่ได้แย่หมายถึงในส่วนของการรับรู้ของรสมันไม่ได้แย่หมายถึง เขาเรียกอะไรรสชาติที่มันรับได้อะความขมมันจะไปดับ ในส่วนของไข้ได้อย่างเงี้ยเนาะในฤทธิ์ของยาได้นะคะซึ่งมันจะหาย แล้วก็ส่วนของประเภทเหล้ามีแค่หกอย่างซึ่ง มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งมันเป็น ถ้าจะให้พูดก็คือถือว่าเป็นไฮไลท์นะคะเพราะว่าเป็น ผลจูปิเตอร์นะคะก็คือตัววิสกี้นะคะซึ่งวิสกี้เนี่ยมันก็มีรสชาติที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ออย่างเช่น ในแต่ละที่ต้องใช้คำว่าแล้วแต่ผลิต เนาะก็คือตัววิสกี้นะคะมีทั้งวิสกี้ไอริชวิสกี้นะคะแล้วก็ bourbon วิสกี้นะคะแล้วก็ Canadian Canadian วิสกี้นะคะ ในส่วนของแต่ละที่เนี่ยผลิตกันแตกต่างกันออกไปนะคะแล้วก็ ส่วนของ ทางวิสกี้ขออภัยตัวจินก็คือจูปิเตอร์ส่วนวิสกี้ก็คือในส่วนของ ส่วนผสม อีกอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่ตัวจูปิเตอร์ผลจูปิเตอร์นะคะ ตัววิสกี้นะคะมีทั้ง สีเข้มก็คือ dark เนาะแล้วก็ white นะคะแต่ส่วนใหญ่เราจะเห็นสีเข้มซะมากกว่านะคะ สีขาวนี้ค่อนข้างที่จะน้อยเนาะแล้วก็ขวดที่นำมาบรรจุของตัววิสกี้ค่อนข้างที่จะเข้มนะคะออกเป็นสีน้ำตาลก็มีนะคะเพื่อที่จะเก็บรักษาอุณหภูมินะคะในส่วนของเหล้านะคะที่อยู่ภายในนะคะเอ่ออุณหภูมิ ภายนอกมีผลต่อชนิดของเหล้านะคะเป็นหลักเลยนะคะแล้วก็ อุณหภูมิมือ มือก็มีผลต่อเหล้าเหมือนกันหรือไวน์นะคะ ซึ่ง ถ้าเรากินเนาะส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ใน พื้น เขาเรียกอะไรถ้าเราจะจับแก้วเราต้องดูก่อนว่าอุณหภูมิของมือเราบางคนก็บอกต้องเช็คอุณหภูมิตัวเองไหมต้องวัดไข้หรือเปล่าไม่ถึงขนาดนั้นนะคะแต่วิธีการจับก็คือเราจะไม่ช้อนแบบนี้เนาะ เราจะไม่ช้อนแก้วแบบนี้นะคะเพราะว่าตัวอุณหภูมิมือสามารถทำให้รสชาติของ ไวน์หรือ รสชาติเหล้านะคะจางลงได้นะคะแล้วก็เปลี่ยนได้จากที่ อาจจะกลมกล่อมอาจจะมีรสชาติเปรี้ยวจากผลไม้เกิดออกมาก็ได้อย่างเงี้ยเพราะว่าในแต่ละครั้งจะไม่เหมือนกันวิธีการเทสเหล้าก็ให้ดูสีก่อนดูกลิ่นก่อนนะคะแล้วก็ถึงจะค่อยๆดูนะคะเหล้าก็เหมือนกันนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นไวน์อย่างเดียวเพราะว่าไวน์ก็จะมี step ในการชิมและมันจะมีอะไรบ้างนะ
ดู ดม อมกลืน
นี่มสี่มห้าล่ะมหกล่ะ ดู ดูสีเช่นเดียวกับที่ครูบอกกับเหล้าเหมือนกันดูสีก่อน สีเข้มไหม สีจางลงหรือเปล่าหรือสีอ่อนไปเลยนะคะดูให้รู้ดูอะไร ปีที่ผลิตนะคะ ปีที่ผลิตซินนะคะก็คือตัวที่ผลิตของเหล้าด้วยของไวน์ด้วยนะคะ ดูที่ฉลาก ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ นี่เนาะ ว่า ดูสีดูปีดูฉลาก ดูให้รู้นะคะ ไม่ใช่ดูแล้วผ่านไปดูแล้วนิ่งเฉยดูแล้วก็ปล่อยผ่านเพราะก็คือเหล้าเหมือนกัน เนาะแต่ถ้าดูอีกอย่างหนึ่งคือ ดูตัวแอลกอฮอล์ที่มันบรรจุลงในขวดนะคะ น้ำ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกกับชนิดพืชบวกชนิดผลไม้บวกชนิดสิ่งต่างๆที่นำมา กรองหมัก ต้มต่างๆเป็นส่วนผสมต่างๆให้ดูว่าเขาผลิตปีอะไร ระยะที่ใช้ เมื่อใด และ นะคะ ดีกรีเท่าไหร่นะคะ พื้นฐานส่วนใหญ่จะไม่เกิน
สี่สิบ
ส่วนใหญ่จะสี่สิบที่เราเห็นท้องตลาดโดยทั่วไปนะคะตัววอดก้าก็สี่สิบเนาะ บรันดีวิสกี้สี่สิบเนาะเต็มที่สามสิบเก้า ประมาณนี้จะไม่เกินนี้นะคะ ยกเว้นแต่ blue Curaçao orange Curaçao หรือฟีนิกซ์ รู้จักเหล้าฟีนิกซ์ไหมคะ ฟีนิกซ์ก็คือเป็นส่วนผสมของส้มบวก การกรองคือผ่านกระบวนการหมักแล้วก็กรองนะคะเป็นเหล้าที่เป็นนกที่มีไฟ แผนกเรามีนะคะ นกที่มีไฟ ที่ ผ่าน กระบวนการหมักกรองเหมือนกันนะคะแล้วก็รสชาติ รสชาติจะ คล้ายๆกับ เม็กซิโก จะคล้ายๆกันหมวกเม็กซิโกเออเตกิล่านะคะจะคล้ายๆกัน ที่จางที่สุดในบรรดาที่คนเราจะกินเลย basic พื้นฐานคือวอดก้านะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะใช้ในการแข่งขันได้ก็คือจินผลจูปิเตอร์ที่ยังไม่ได้พูดถึงอันนี้นะคะ สองตัวนี้จะใกล้เคียงกันแต่ผลิตคนละอย่างแค่นั้นเองนะคะ วอดก้าเป็นตัวผลิตจากพืช ผลจูปิเตอร์ก็คือจิน ซึ่งแต่บางคนบอกว่าผลจูปิเตอร์ไม่ใช่แบบนี้แต่เราใช้เป็นจูปิเตอร์เบอร์รี่นะคะมันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะเขาจะใช้การกรองเหมือนกันหมักกันกรองนะคะมันจะมีกระบวนการประมาณสามอย่างแค่นี้นะคะบางที่ก็คือจะหมัก ไม่กลั่นแล้วกรองเลยนะคะ บางที่หมักกันกรองคือสามอย่างนี้ที่นำมาผนวกกันจนได้น้ำที่ค่อนข้างที่จะใส แล้วก็มองเห็นตัววัตถุข้างในเลยนะคะหมายถึงว่าสิ่งของข้างในเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งปัจจุบันนี้เนาะเอาขอยกตัวอย่างในส่วนของปัจจุบันที่เห็น ได้ชัดมากขึ้นนะคะการนำ ผลไม้ แล้วก็ เอาเหล้าลงไปแช่ได้เลย แต่ขึ้นอยู่กับชนิดของเหล้านั้นนะคะว่า อาจจะเอาตัวไหนไปแช่แต่ส่วนใหญ่ที่เจอถ้าใครเปิดเจอใน TikTok จะมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งที่ชอบมาชงเหล้าให้ดู เขาจะชอบทดลองอ่าอย่างเช่นเอาลูกอมนะคะอ่าลูกอมรสนมที่ตาโอเคเคยเคยกินไหม เคยกินไหมมันจะออกนมนมหอมๆหน่อยมันจะออกคาราเมลนิดนึงเนาะ เขาจะเอาลูกอมหนึ่งถุงบวกกับเหล้าวอดก้าแบบนี้นะคะนำไปหมักใส่โหล และก็ปิด สิ่งแรกที่เราเห็นเลยอะคืออะไร อ่าความคิดสร้างสรรค์ อีกอย่างหนึ่งล่ะ การทดลองอ่ะมันจะอยู่ในกระบวนการประมาณการทดลองประมาณนี้แต่สิ่งที่เราเห็นหลักๆเลยก็คือการหมัก ถูกไหม เราไม่รู้หรอกว่าอันนั้นน่ะมันไม่ใช่ผลไม้แต่เราลองซิมันไม่ใช่ผลไม้นี่เราลองเอา ลูกอมไปหมักดู บวกกับเหล้าเลยแช่ระยะเวลาหนึ่งอาทิตย์ไม่โดนแสง แสงต้องมืดหมายถึงว่าแสงห้ามเข้าห้ามผ่านแสงใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะหนึ่งวิสองวิหนึ่งนาทีนะคะห้ามผ่านกระบวนการแสงทั้งหมดนะคะหมักแบบนั้นพร้อมผูกถุงหนึ่งอาทิตย์นำมาชิมดูอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เห็นในเซเว่นเลย บ๊วยเหล้าบ๊วย อันนี้ก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งนะคะที่เริ่มดังมาจากดอมส้ม ดอมส้มคือใคร นายกที่ชื่อ
พิธา
พิธา ดอมส้มนะคะซึ่งเหล้านี้นะคะถ้ามาที่นี่เนาะก็ หรือทั่วประเทศนะคะก็จะใช้ ตัวนี้เหมือนกันขายในเซเว่นก็มีแล้วก็อีกตัวหนึ่งเหล้าที่ชื่อสังเวียนลองไปหาดูนะคะ สังเวียนนะคะซึ่งเป็นเหล้าที่ไม่ได้ดังมากแต่ด้อมส้มหมายถึงนายกคนนี้นะคะไปชิมแล้วมันมีกลิ่นค่อนข้างที่จะหอมหมายถึงว่า มีกลิ่นมากกว่าตัวนี้ มีกลิ่นมากกว่าตัวนี้ และเมื่อผสมเป็นค็อกเทลแล้วนะคะ อร่อย แล้วก็สัมผัสความนุ่มนวลของเหล้าชนิดนี้นะคะเขาก็เลยนำมาเป็นเหล้าหลัก แต่ ยังไม่ได้ขึ้นเป็นเหล้าหลักเฉพาะหกชนิดนี้นะคะประมาณนี้เนาะมี คำถาม ไหม มีคำถามไหมในส่วนของ ประเภทเครื่องดื่มตั้งแต่ต้น มีคำถามไหม ถามขึ้นมาก่อนลองสิ เพื่อจะไปบวกผนวกกับรายวิชาได้นะคะทั้งม สี่ ม ห้า แล้วก็ม หก เลย
ขอขอบคุณคณะกรรมการผู้ประเมินรายงานผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเอ็ด ค่ะ นายอดิศรแดงเรือน ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเอ็ด นางสุภัสสรศรีสวัสดิ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบเอ็ด และขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะ ขอขอบคุณค่ะ